ASUS แซด สี่เก้าศูนย์ A จากตระกูล Prime เนี่ยเป็นเมนบอร์ดที่ออกแบบมาเน้นเรื่องความครบครัน เอาใจทั้งเกมเมอร์และสายทำงานเป็นยังไงตามมาส่อง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา
อย่างแรกเลยนะครับ หน้ากล่องก็ออกแบบมาในโทนกลางๆ ดูดุดันเป็นเกมเมอร์ก็ได้ หรือว่าดู futuristic ดูอนาคตล้ำๆตามเทคโนโลยีสมัยใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอ๋อเน้นตรงนี้ว่า Aura Sync นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณมีอุปกรณ์อื่นๆ ที่เป็น gaming gear ของ ASUS หรืออะไรก็ตามเนี่ยที่มันผ่าน Aura Sync เหมือนกันนะครับคุณก็สามารถ control ผ่านตัวเมนบอร์ดตัวนี้ได้เลย หน้าตาเมนบอร์ดนะครับ พี ซี บี สีดำมีการ paint ลายมาบนตัวนี้ แล้วก็ฝาครอบ heatsink ทั้งหลายจะมาในโทนสีขาว ในขณะที่ตัว heatsink เองเนี่ยเป็นสีเทาคล้ายๆ เทาควันบุหรี่ แต่ว่าจะออกจางๆ นิดหนึ่ง Socket แอล จี เอ หนึ่งพันสองร้อย ผู้ผลิตเป็น Foxconn นะครับ ตัวนี้รองรับ Intel Gen สิบ ในแบบ Desktop เต็มรูปแบบเลยนะครับ ภาคจ่ายไฟเนี่ยทั้งหมด สิบสี่ เฟส สาเหตุที่ต้องให้มาเยอะขนาดนี้ก็เพราะว่า Intel Gen ใหม่เนี่ยมันอาจจะมีการบริโภคพลังงานที่เพิ่มขึ้น เพราะว่าจำนวน core และจำนวน thread ที่ให้มามากขึ้นนั่นเองนะครับทำให้การออกแบบภาคจ่ายไฟของเมนบอร์ดสมัยใหม่นี้ ต้องดูดีและอลังการมากขึ้นด้วย Heatsink คุณจะเห็นว่ามันเป็น Heatsink อลูมิเนียมขนาดใหญ่ทั้งสองฝั่งเลยครับ มีทั้งด้านบนแล้วก็ด้านข้างตรงนี้ สล็อตแรมนะครับจะเห็นว่าเป็น สี่ ช่องมาตรฐานนะครับ แต่ว่า gen ใหม่เนี่ยมันรองรับแถวหนึ่งสูงสุดที่ สามสิบสอง กิกนะครับ ใส่ครบทุกช่องก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกในแบบ non ECC นะ ECC ใส่ไม่ได้นะครับ แล้วก็ bus สูงสุดเนี่ยทำได้ที่ สี่พันหกร้อย นะครับ สมัยก่อนถ้าจะใส่สเปคอลังการอย่างนี้ได้ก็ต้องเป็นแพลตฟอร์ม High End Desktop เท่านั้น แต่ว่าตอนนี้ Mainstream ก็ทำได้ละ Expansion slot นะครับ จะเห็นว่า สอง ช่องบนเนี่ยมันจะมี bracket เหล็กให้มา เพราะฉะนั้นเวลาคุณกดเนี่ยหนักแค่ไหนการ์ดจอคุณหนักแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัวเลยว่า slot พี ซี ไอ ของคุณมันจะงอแต่อย่างใดนะครับ การรองรับเนี่ย เอ็กซ์ สิบหก เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ สี่ นะครับ แต่ถ้าใช้ สอง ช่องนี้ก็จะเป็น เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ แปด นั่นหมายความว่าคุณสามารถใช้งานได้ทั้ง NVIDIA เอส แอล ไอ แล้วก็ เอ เอ็ม ดี Crossfire ถ้ายังจะใช้กันอยู่นะ เอ็ม ดอท ทู ก็ให้มา สอง ช่องนะครับ ก็คือตรงบริเวณนี้แล้วก็ตรงบริเวณนี้นะครับ ตรงบริเวณนี้สามารถใส่ทั้ง พี ซี ไอ Express สามจุดศูนย์ เอ็กซ์ สี่ และก็ SATA นะครับ ส่วนตรงนี้จะสามารถใส่ได้แค่ พี ซี ไอ อย่างเดียว ไอ้ Heatsink หรือว่า Heat Spreader เนี่ยจะมีมาให้แค่ช่องบนตรงบริเวณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถือว่าช่องนี้เป็นช่องหลักจะดีกว่านะครับ การกระจายความร้อนของตัว เอส เอส ดี ก็จะดีขึ้น อาการ Heat Soak ก็จะลดลงด้วย เพราะว่ามีการกระจายความร้อนอย่างเหมาะสมนั่นเอง ถัดมาตรงช่องนี้นะครับ มันเป็น เอ็ม ดอท ทู เหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ใช่ เอ็ม ดอท ทู สำหรับการใส่ storage แต่อย่างใดนะครับ มันเป็น เอ็ม ดอท ทู Wi-Fi ถ้าคุณต้องการจะใส่ Wi-Fi เพิ่มเติมก็หาชิป เอ เอ็กซ์ สองร้อย เอ เอ็กซ์ สองร้อยเอ็ด มาใส่ได้เลย SATA หก กิกะบิตมาตรฐานก็ยังคงให้มา หก ช่องเหมือนเดิมครับ I O ด้านหลังตัวนี้ก็จะมี Pre-mounted I O Shield ให้มาแล้วนะครับ เวลาประกอบเคสไม่ต้องกลัวบาดมือแต่อย่างใด เพราะว่าคุณไม่ต้องประกอบมันติดอยู่กับบอร์ดแล้วเลยนะครับ บริเวณนี้จะมีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ และก็ DisplayPort นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ แนะนำว่าเอาไว้เสียบเมาส์กับคีย์บอร์ด ช่อง พี เอส ทู ไม่มีให้มาแต่อย่างใดนะครับ ส่วนที่เหลือตรงนี้จะเป็น ยู เอส บี แบบ สิบ กิกะบิตหมดเลยนะครับ Type A สาม ช่อง แล้วก็ Type C หนึ่ง ช่อง ส่วนตรงนี้จะเป็น Super Speed ธรรมดาสีฟ้า พอร์ตแลนจะพิเศษนิดนึงนะครับ เพราะว่าพอร์ตแลนตรงนี้มันจะเป็นมาตรฐานใหม่ สองจุดห้า จี แล้ว ชิปที่ใช้คือ Intel ไอ สองสองห้า วี ไม่ใช่ สองหนึ่งเก้า เหมือนสมัยก่อนนะครับ ถัดมาตรงนี้จะเป็นช่อง Audio Out พร้อม Optical ชิปเสียงของเขาเนี่ยเป็น Crystal Sound นะครับ ถ้าสังเกตดีๆคุณจะเห็นว่ามันมีการวาง ground แยกมาแล้ว เพื่อป้องกันพวกสัญญาณรบกวนจากอุปกรณ์อื่นๆ บนเมนบอร์ดนั่นเองนะครับ capacitor ก็เป็น Audio Grade นะครับ Sampling Rate ที่ตัวนี้รับได้สูงสุดจะเป็น สามสิบสอง บิต หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลเฮิรตซ์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ถือว่าเป็นชิป High Res ที่ให้บนบอร์ดแล้วด้วยเช่นกัน ช่อง อาร์ จี บี อันนี้ก็เป็น Gen ใหม่แล้วเช่นเดียวกันนะครับ อย่างที่เห็นเลยว่าเป็น Addressable อาร์ จี บี Gen สอง นะครับ คุณสามารถควบคุมผ่าน Aura Sync ได้เลยนะครับ และถัดมามันก็จะมี power switch อยู่เช่นเดียวกันนะครับสำหรับกรณีที่คุณต้องการจะเปิดเครื่องฉุกเฉินเวลาไม่มีเคสนั่นเอง โดยรวมแล้วเมนบอร์ดของตระกูล Prime ก็ยังคงคอนเซปต์ไว้ตามเดิมนะครับ ก็คือเน้นเรื่องความทนทานสวยงาม แล้วก็ใช้งานได้ครบทุกประเภท เพราะอุปกรณ์ที่ใส่มาเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ที่เกรดสูงนะครับ โดยเฉพาะไอ้ส่วนของภาคจ่ายไฟเนี่ยที่เขาทำมาเพื่อรองรับกับ Intel Gen ใหม่โดยเฉพาะนะครับ ช่องการรับพลังงาน ซี พี ยู เนี่ยมี แปด หนึ่ง แล้วก็ สี่ pin อีก หนึ่ง ช่องนะครับ ส่วนอื่นนะฮะ Memory ก็อัปเกรดมาตามยุคสมัย I O นะครับ พอร์ต LAN อาร์ เจ สี่สิบห้า มันก็เป็น สองจุดห้า กิกะบิตไปแล้วนะครับ อื่นๆ รายละเอียดน้อยๆ อย่างเช่น อาร์ จี บี ก็รองรับ Gen ทู มา ถ้าใครต้องการตกแต่งเคสเนี่ย Gen ทู มันจะมีประโยชน์มากเลยนะครับ เพราะว่าคุณใส่ไฟหลายๆ ดวงไม่ต้องมา config เองนะครับ เสียบแล้วมันจะทำการ detect ให้เองเลย ใช้ Aura Sync ปรับแต่งได้อย่างง่ายดาย